สุขสวัสดิ์วัฒนมงคล ขอความสมบูรณ์พูนผลบังเกิดมีกับ FC แม่นกน้อยทุกท่านนะคะ สุขสันต์วันจันทร์ค่ะ FC ค่ะ แม่นกน้อยก็ขออนุญาตให้ FC ฟังรวมปรัชญาไปก่อนพลางๆนะคะ ช่วงนี้แม่นกน้อยขอดูแลสุขภาพร่างกายนิดนึงนะคะ เพราะว่ายังเป็นหวัดใหญ่อยู่นะคะ FC ขอให้ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นหวัดกันมากมายเลยนะคะ หลายพื้นที่เลยนะคะ ก็ฝุ่นควันต่างๆ ก็เยอะแยะมากมายนะคะ แล้วก็ขอให้ FC ทุกท่านแข็งแรงแข็งแรงนะคะ ดูแลสุขภาพแม่นกน้อยก็ช่วงนี้ขออนุญาตดูแลสุขภาพก่อนนะคะ ก็เลยไม่ได้อัดคลิปอะไรให้นะคะ ก็ขอให้ FC ช่วยติดตามรวมปรัชญาไปก่อนนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงโชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ
ปล่อยวาง ถือก็หนักพักบ้าง ปล่อยวางจิต แบกก็หนักพักสักนิดมิผิดหนา ผูกก็รัด แก้ปมบ้างบางเวลา ยึดก็ติดผ่อนอัตราพาร่มเย็น ปล่อยวางเสียบ้างจะได้ไม่หนัก ละเสียบ้าง ละเสียบ้างบางสิ่ง ปล่อยทิ้งเถิด สุขจะเกิดเพลิดพริ้ง ยิ่งผ่องสี ไม่ยึดมั่นถือมั่นไม่อวดดี ละอัตตาในกายนี้ดีทุกคน ละเสียบ้าง ฝึกรับทั้งสุข ฝึกรับทั้งทุกข์ ทุกครั้งที่ได้รับความสุข ได้รับคำสรรเสริญยกย่อง หรือได้รับอารมณ์ที่น่าชอบใจทั้งหลายที่มันกระทบเข้ามา ให้คำนึงถึงเสมอว่า มันมีราคาที่ต้องจ่าย จ่ายถูกจ่ายแพงอยู่ที่ว่าสุขมาก สุขน้อย ได้มากได้น้อย เวลาเจอจ่ายแพงๆเข้า มันสาหัสสากรรจ์นะ คนที่ไม่เคยฝึกตัวเอง โอวาทธรรมคำสอน ท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์ ชินวังโสภิกขุ ยามประสบภัยเพศเหตุพิบัติ พายุพัดซัดกระหน่ำทำเสียหาย ทั้งน้ำท่วมผู้คนทุรนทุราย น้ำมากมายท่วมท้นคนทุกตรม แม้พบทุกข์มีภัยในทุกถิ่น แต่มิสิ้นน้ำใจในโลกนี้ ต่างช่วยเหลือเอื้อกันมั่นไมตรี ดุนาทีไหลผ่าน ทานน้ำใจ ได้เห็นความเสียสละพระปันสุข ช่วยคนทุกข์พบทางสว่างไสว เมตตาธรรมล้ำค่ากว่าสิ่งใด โลกรอดได้เพราะการให้ไร้พรมแดน พิษณุเมืองพระงาม พระพุทธองค์ทรงสอนนิกรสัตว์ ว่าเครื่องวัดคนชั่วดีมีอีกสิ่ง กายวาจาท่าทางข้ออ้างอิง ทั้งชายหญิงเป็นอย่างไรให้พิจารณา ดังวาจาภาษิตลิขิตกล่าว เป็นเรื่องราวสอนไว้ไขกังขา ก้านบัวบอกลึกตื้นสายธารา กิริยาบอกสันดานผ่านตัวตน คบคนพาลพาลพาไปหาผิด คบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผล จะคบใครไตร่ตรองต้องแยบยล คบผิดคนอาจเศร้าใจไปแสนนาน พิษณุเมืองพระงาม ยี่ห้อคน อันของใช้ของกินถิ่นมนุษย์ เขาสมมุติเลือกกันสรรค้นหา เป็นของดีมีประโยชน์โภชนา สัญลักษณ์เป็นตราค่ารับรอง มอก.ผลิตภัณฑ์รังสรรค์สร้าง ใช้ทุกอย่างมีประโยชน์นี่เป็นสอง อีกอย.ของกินชวนลิ้มลอง ล้วนเป็นของกินใช้ได้อย่างดี แม้มนุษย์ก็เช่นกันพระท่านว่า จะมีค่าราคาเด่นเป็นศักดิ์ศรี ทำรับรองว่าเด่นเป็นคนดี กตัญญูกตเวทียี่ห้อคน พิษณุเมืองพระงาม มีจุดยืนหรือไร้จุดยืน ปณิธานหาญกล้าศรัทธาตั้ง จิตมุ่งหวังสูงส่งดำรงมั่น ใครจะพูดโน้มน้าวมิไหวหวั่น ยืนหยัดมั่นคงที่มิเรรวน แต่พอลาภสักการะมาถึงที่ ปณิธานที่เคยมีกลับผันผวน จิตย้อนแย้งชั่วดีมีเรรวน ตามกระบวนโลกธรรมนำชีวัน อันสายน้ำเปลี่ยนใจปลาเขาว่าไว้ เหลิงน้ำใหม่ทิ้งน้ำเก่าเจ้าสุขสันต์ อุดมการณ์แพ้เงินทองของสำคัญ คืนและวันเปลี่ยนได้หัวใจคน จุดยืน จงดูอารมณ์ อารมณ์คนมีมากหลากชนิด ทั้งหงุดหงิดคิดครุ่นวุ่นวายทั่ว เดี๋ยวดีร้ายร้อนรนหม่นมืดมัว ดีหรือชั่วสับสนวกวนไป เดี๋ยวบึ้งตึงดึงดื้อยื้อไม่หยุด อารมณ์รุดสุดโต่งสุดแก้ไข เดี๋ยวก็เย็นเดี๋ยวก็ร้อนดุจนอนไฟ เดี๋ยวก็ใกล้เดี๋ยวก็ไกลใจพะวง เดี๋ยวผันแปรเปลี่ยนไปไม่คงที่ ทุกนาทีดีร้ายให้ไหลหลง จงควบคุมอารมณ์ไว้ให้มั่นคง จิตต้องปรงลงบ้างทุกอย่างพอ จงดูอารมณ์ พิษณุเมืองพระงาม อริยสัจสี่เป็นตัวหลักด้วย ตัวปฏิบัติด้วย จับหลักให้ได้ว่า ทุกข์มีไว้ให้รู้ ไม่ได้มีไว้ให้ละ มันจะหายหรือไม่ ไม่ใช่หน้าที่ของเรา โดยเฉพาะทุกขเวทนาทางกายก็เสื่อมไปตามสภาพของมัน ที่จะละจริงๆก็คือตัณหา มีไว้ให้ละ ไม่ได้มีไว้ให้ตอบสนอง โอวาทธรรมคำสอนของท่านเจ้าคุณพระภาวนาวชิราจารย์ ชินวังโสภิกขุ ลดอัตตาตัวตน สำคัญตนว่าเลิศประเสริฐศรี ถือตนดีมีค่ากว่าสิ่งไหน ทั้งยึดมั่นถือมั่นทุกอย่างไป มัวหลงไหลใฝ่ผิดจิตร้อนรน ทั้งแข่งแย่งชิงดีเด่นเห็นกันทั่ว จิตขุ่นมัวมั่วกิเลสเหตุสับสน โลภโกรธหลงส่งให้ใจมืดมน ทำผู้คนวุ่นพะวงหลงอัตตา ถึงจะได้ทุกสิ่งที่อิงอ้าง ได้ทุกอย่างดั่งใจปรารถนา ก็ไม่พอหนอเจ้าเฝ้าไขว่คว้า จิตสนองตัณหาพาทุกข์ตรม ลดอัตตาตัวตนลงบ้าง พิษณุเมืองพระงาม